กรมประมงเข้าร่วมการประชุมเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างยั่งยืนในระดับภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน กรมประมงเข้าร่วมการประชุมระดับสูงว่าด้วยการพลิกโฉมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำครั้งที่ 3 The 3rd High Level Meeting on Aquaculture Transformation หรือ HLM3 เพื่อร่วมระดมความคิดเห็นประเทศพันธมิตรในการขับเคลื่อนยกระดับอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างยั่งยืน พร้อมนำนโยบายขยายผลต่อเนื่องในการประชุมองค์การข่ายงานศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแห่งเอเชียและแปซิฟิกหรือ NACA ครั้งที่ 34 ด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมพัฒนากระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพ โดยการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Aquaculture Transformation Thought Innovation and Financing เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้แทนระดับสูงจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันกำหนดแนวทางในการพลิกโฉมอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก ผ่านการแลกเปลี่ยนข้อมูลและรายงานความก้าวหน้าในการนำเสนอนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มผลผลิตและผลิตภัณฑ์ในการผลิตสัตว์น้ำพร้อมกับเสริมสร้างโอกาสในการลงทุนเพื่อต่อยอดขยายผลจนนำไปสู่ประโยชน์ในวงกว้าง โดยครั้งนี้ได้มีการยกระดับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศไทยทั้งหมด 5 ด้านคือ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การพัฒนาสายพันธุ์สัตว์น้ำคุณภาพสูง การถ่ายทอดองค์ความรู้ สนับสนุนโครงการ Smart Farmer การส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืน การยกระดับความปลอดภัยทางชีวภาพในเพาะฟาร์มที่มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ นอกจากนี้กรมประมงยังได้นำเสนอผลงานหรือว่า showcase การนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอีกด้วย อย่างไรก็ตามกรมประมงในฐานะรัฐสมาชิก NACA ยังได้ให้ข้อเสนอแนะและข้อคิดในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่าง NACA กับรัฐสมาชิกให้มีความเข้มแข็งสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ อันจะนำมาซึ่งการมีส่วนร่วมเพื่อพลิกโฉมอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกให้มีความยั่งยืนต่อไปสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน